สวัสดีครับพบกับกุ้ยคนเดิมนะฮะวันนี้เราอยู่กันที่อาราอาร์ตมาบุญครองครับเห็นจากการแต่งตัวแล้วเนี่ยเดาได้ไม่ยากวันนี้กุ้ยจะพาเพื่อนๆเนี่ยครับไปเลือกซื้อแว่นใกล้ถึงเทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับประมาณหนึ่งอาทิตย์ดังนั้นในวันนี้เนี่ยจะพาไปดูแว่นที่ถ้าใส่แล้วเนี่ยรับรองว่าตัวไม่แห้งกลับบ้านแน่นอนโดนฉีดกระจุยนะฮะไปดูกันครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปเรามาถามพี่บอยก่อนดีกว่าครับเขาจะแนะนำแว่นอะไรให้เราใส่สำหรับสงกรานต์ครับพี่บอย เราไปเลือกแว่นกันเองก็ได้ฮะปล่อยพี่บอยเขายืนเช็ดท่าไปอย่างนี้แหละ หูแว่น Ray-Ban เยอะมากเนี่ยอยากได้ทรงไหนแบบไหนรุ่นไหนเนี่ยมาดูได้เลยนะฮะเป็นไงโดนฉีดแน่นอนนะครับแบบเยอะไม่เคยผมไม่เคยเห็น Ray-Ban แบบเยอะที่ไหนเลย เนี่ยที่ท็อปเจริญเนี่ยครับแบบเยอะมาก
ไม่ใช่
ตอนแรกจ่าอาจารย์กลายเป็นเพย์บอยว่าไงน้องสาว
เกินหกคำปั๊บ
ว่าไงน้องสาว
โอเคได้
หัวนี้จ้าบมากถ้าใครรู้จักเจอเก้นคอปรู้จักเจอเก้นคอปไหมฮะเจอเก้นคอปชอบใส่แว่นแบบนี้มากของคอสขับแว่นกรอบใสใครใส่ช่วงสงกรานต์นี้เนี่ยเรียกได้ว่าป๊อปจ้าบเฉียบเฉียบเฉียบจุ๊บจุ๊บแน่ๆกันแสงดีมากลองดูอะให้กล้องดูเลยกล้องดู เป็นไง ไปละเอากลับไปด้วยเลยบ๊ายบายมีหลายแบบให้เลือกนะถ้าไม่ชอบแบบกรอบใสก็มีเพย์บอยก็มีเขาไม่ได้ขายเสื้อผ้าอย่างเดียวอะ
เซ็กซี่ไงเซ็กซี่
สำหรับเพย์บอยนี่ใส่แล้วก็จะอาจจะเป็นหนุ่มแบบเร่าร้อนขึ้นมาเลยนะฮะเห็นสายตาที่เร่าร้อนเห็นปะเออเดอะทอยเลยอะ โลหะนี้จะเบาหน่อยนะครับเล่นสงกรานต์จะแบบสะบัดหัวจะแบบหลุดแต่ว่าอันนี้เบาไม่หลุด หัวปิวเลยแดงแปรดเหมือนจะไม่ใช่แว่นธรรมดาเฮ้ย มันใช้ทำอะไรอะ ฮึบ
เดี๋ยวดูขาแว่น
ใกล้ไปอะ
ได้แล้วได้แล้วได้
พอแล้วเราพอแล้วใครไปเที่ยวสงกรานต์แล้วแบบอยากแต่งแดงจะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนมาเจอได้แว่นท็อปเจริญ
ก็เลยตัวจีน
ตรุษจีนก็ใส่ได้นะสีแดงสีมงคลคือมันเป็นแว่นแว่นหมวกอะครับ รู้สึกได้ว่าใส่มันเหมือนใส่หมวกกับแว่นพร้อมกันอะของเพอร์ซี่นะครับนี่คิดว่ามันจะช่วยเสริมลุคแฟชั่นได้เลยนะสมมุติไปสงกรานต์แล้วแบบอยากใส่แว่นด้วยอยากใส่หมวกด้วยอย่างเงี้ยอันเดียวจบเที่ยวทะเลก็ได้เล่นสงกรานต์ก็ได้ใช้ได้หลายงานสุดยอดเลยอะใครอยากเหมือนพี่จุ๋ยไปเล่นสงกรานต์เนี่ยมาดูเพอร์ซี่ได้นะครับสีชมพูสีเขียวเรืองแสงเนี่ยเรียกได้ว่าถ้าใส่เสื้อลายดอกสีเขียวเนี่ยโดนสาดน้ำทั้งกะละมังเลยนะครับสงกรานต์ไม่มีแห้งปลอดน้ำท่วมไปเลยนะครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับแว่นสำหรับสงกรานต์ของผมนั่นก็คือคอสขับนะครับแว่นกรอบใสที่จริงเนี่ยชอบหลายอันมากเลยมี ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อันเลยที่ผมอยากซื้อกลับไปวันนี้นะครับแต่ว่าถูกใจที่สุดเนี่ยคอสขับอันนี้เลยนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่อยากหาแว่นที่จะใส่ในช่วงสงกรานต์นี้นะครับก็มาเลือกซื้อได้นะครับที่ร้านแว่นท็อปเจริญสาขาใกล้บ้านทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณหญิงคุณชายอยากเล่นน้ำโดนสาดน้ำเยอะๆใส่แว่นท็อปเจริญแล้วเปียกปอดบวมเลยนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมต้องเตรียมตัวไปเล่นสงกรานต์ก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ ไปฮะ